สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพเอื้อยน้องที่ฮักแพงครับทั้งหลายพ้อกับพ่อใหญ่สีน้ำอีกแล้วเด้อมื้อก็ได้ อยากเบิ่งเรื่องหยังเรื่องหยังก็เบิ่งเลือกเบิ่งเอาเรื่องเสียเคราะห์เสียเข็ญขึ้นเฮือนขึ้นซานพยอกพญาภาษิต คำพังเพย ต่างๆช่วงระยะนี้ผมอยู่ในช่วงของอันพี่น้องอยากให้เว้าเรื่องอวยพร อวยพรงานการต่างๆนะครับผู้นั้นผู้นี้มาท่านเพิ่นว่าพ่อใหญ่สีน้ำตามสไตล์เจ้านั่นล่ะว่าซั่น ก็ฟังไปแล้วครับเพิ่นก็ย่องมาหลายคนอยู่คือบ่เห็นอยู่อันหม่องอื่นคือบ่เคยได้ยินว่าอันนี้มันเป็นส่วนตัวของพ่อใหญ่สีน้ำนะเฮ็ดไว้รวบรวมไว้เขียนไว้นำครูบาอาจารย์เนี่ยนะ สนใจมันมีก่อนหยังแนวซั่นโอ้ยหลายเด้ครับผม อวยพรแม่ขาวอวยพรหมอลำอวยพรผู้เฒ่าอวยพรผู้เฒ่าผู้ชายอวยพรผู้หญิงอวยพรครูอวยพรสสอวยพรกำนันผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าผมจะเอาเฉพาะตอนที่มันจำเป็นนะอย่างน้อยนึงมาเว้าเป็นเพราะเป็นทางให้พี่น้อง จากนั้นก็จากเบิ่งหลายๆก็ไปอยู่ในหนังสือมูลมังดังเดิมเด้อเล่มกวดอุบาทนั่นน่ะอยู่หน้า600ที่เท่าใดนั่นล่ะประมาณนี้ละอยู่หั่นมีเบิดอะครับอวยพรหยังแน่0895708640ผมได้รับจริงโทรศัพท์จากขอนแก่น พรหมอลำโดยเฉพาะเลยแม่พ่อใหญ่สีน้ำว่าซั่น พรหมอลำโดยเฉพาะเลย ก็จำไว้อยู่นะครับครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับได้เคยให้มาโอ้พระอาจารย์เนี่ยครูไก่เพิ่นให้มานะ ก่อนอวยพรหมอลำ ฟังเอาถอนมาฟังก่อนผมสีนำนี่แหละครับพรหมอลำแห่งอยากเว้าผมรอเจ้าตั้งแต่นานเสินมาท่านน้ำข่อยอำนวยพรสอนส่งจวดประสงค์บอกไว้ใจมุ่งมั่นหมายพวกยิ่งใสที่ลำลองให้เสียงทองเพศข้องควงร้องทำบุญเบิ่งบางผมสิเว้าว่าจังใด ในจิตใจหักเตรียมพร้อมถนอมนำบ่ได้ตำพรหมอลำพันแห่งกูผมโคแล้วสิว่าก่อน บ่ว่าพวกนักฟ้อนลำแอวแสดงศิลป์หากินบนเวทีได้ค่าดีพวกคนยองเงินทองให้ไหลมาล้นอังเสียงเจ้าดังซ้ำราคาขึ้นให้ลื่นเขา บุญเป็นเงามาเทียมข่างชิงบางบางบัดยืนยาง หาสตางค์ให้มันได้ไข่แล้วจังคอยทาน สาธุเด้อ สาธุเด้อยามอาปากตานอมอ่านเป็นก่อน เสียงให้ว่อนอยู่ในหูผู้ฟังให้หลงเซอ สาธุเด้อขอให้ผมเว้าหมอลำเฮาอย่าได้เก่าเสียงให้ดีฮอดเฒ่าคนได้เว้าจมน้ำรูปร่างอีกซ้ำพร้อมพำจีริยาทั้งลีลาการแสดงปันแหงงามบ่มีสิ้น ศิลปะลำฟ้อนสะอ่อนดีแบบใหม่ๆขอให้ใครก็คณะอื่นพุ่นอุดหนุนเจ้าบ่วางงานเจ้าบัวบัวบานกลุ่มซุ่มซ่อนหอมอ่อน ผงละอ่อนเกสรไว้ปิวเหนือและใต้ผู้ใดหู ให้แลนหา อุปมาผู้ลำลองคือบัวทองการกองกองถึงสิเกิดอยู่กลางหนองเขายังมองสอดสิ่งคนิ่งไว้ส่วนใน สาธุเมขอให้คือดอกไม้ยามอ่อนอ่อนอกอย่าได้ตกเดือทางลำต่ำคะแนนให้เขาเย้ยมีแต่เลยไปหน้าตุ๊กตาทองคำให้เขาได้มาลำค้อนประจำบ่ขาดมือให้ลือเท่าทั่วแดนให้มีแฟนนำมาหุ่มซุ่มซอยโออังขั้นแม่นไผได้ฟังให้หลงขอดหอเขาไปน้ำจางอยู่บ่เศร้า สาธุเด้อขอให้เทพเจ้าเล่ลำหมอลำดีเป็นสักขีในทางท่านท่านจงทำประด้วยอย่ามีสวยมีเสาเบาลงให้เสียงเหี่ยวให้ บ่เฉพาะท่านผู้เดียวเด้อพร้อมทั้งหมู่คณะด้วยให้รวยขึ้นหมื่นแสนแฟนให้มีอยู่เต็มพื้นส้มผู้หลูลังคันว่าดังอย่าเป็นเสียงดังตุ่มให้คนหุ่มอยู่บ่เศร้า สนุกเอาสนุกได้ไผฟังอย่ามีเปิดสนาเลิศทุกครั้งให้ดังขึ้นลืนเขาสาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้าองค์ประเสริฐในโลกา น้ำรักษาผู้ทำท่านให้ผ่านภัยผู้ไกลลำ โคนพระธรรมนำปกป้องปกครองตนให้เสริมทรงโคนพระสงฆ์ขอจงนำแนบข้างให้คนจาง อยู่บ่สา อันนี้เป็นพรหมอลำโดยตรงนะครับนะคันพรหมอลำแล้วหันทั้งเทื่อกับ อันนี้ไปว่าใส่ทำนองเอาเด้ออันนี้เนื้อมันก็เป็นจังซี่ล่ะ อันหลายพวกนะครับอวยพรก็ได้ตำรวจมีครับกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีครับสสมีครับ ประชาชนราษฎรทั่วไปก็มีพระพรผาป่า มีเบิดอะไรของพญานามเด้อเอาถ้าเบิ่งละเอียดรายละเอียดก็อยู่ในหนังสือเด้อที่มันเบิดทุกก่อนเลยเป็นร้อยๆก่อนก็อยู่ในหนังสือนั่นล่ะมูลมั่งดังเดิมชุดนั่นเด้อชุดกวดอุบาทเนี่ยอันชุดอื่นผมสั่งระงับเบิดนะครับเดี๋ยวนี้บ่มี ถ้าสนใจอยากไปอ่านไปศึกษาซอยคาพิมพ์พยัญชนะโทรไปที่ 089 570 8640 นะครับ 089 570 8640 นะครับผม กดไลค์กดแชร์พยัญชนะเนี่ยนะ มีหยังก็โทรคุยกัน ครับมื้อนี้ก็ค่อนข้างเวลามันที่เบิดแล้วล่ะเอาไว้ตอนต่อไปว่าไปเรื่อยๆเองสิละครับเอามื้อนี้ก็สำบายดีสวัสดีครับ